ผมเป็นหลักให้ครอบครัวได้ครับ ผมคิดว่าผมก็เป็นได้แล้วครับ
เมื่อไม่อาจหลีกพ้นความยากจน เด็กชายวัย 13 ดิ้นรน สู้ให้ดีที่สุด และนี่คือคนเก่งหัวใจแกร่งคนที่ 878 เอกเป็นลูกคนสุดท้อง พี่ๆแยกไปทำงานและมีครอบครัวหมดแล้ว เหลือเพียงเอกที่พอจะเป็นเรี่ยวแรงสำคัญให้พ่อแม่ได้
เดี๋ยวครบหน่วย
พ่อทำงานตัดไม้ยางครับ ก็แม่ก็ทำรับจ้างทั่วไป
โปได้มากก็ต้องทำโรยก็ไม่ใช่โป ไม่มีโปจ่าย ทำทุกวันแต่รายได้ไม่ค่อยเต็มมือปานนั้นเลยถ้าว่าไม่มีงานก็เงินก็ไม่โป้ส่วนรายจ่ายก็มันมาก
เพราะว่าลุงดูพ่อแม่ครับที่กับตามานเหนื่อยมากครับ ดูอยู่ครับแล้วก็ไปช่วยตามานพ่อแม่ครับ ช่วยเบาภาระของพ่อแม่ด้วยครับ ก็นี้ก็งานเป็นงานตีเกลียบครับ ถ้าตรงวันเสาร์อาทิตย์ผมก็ไปทำครับ ก็เริ่มประมาณก็6 โมง 7 โมงครับ ก็ค่าจ้างก็ได้วันละ200-300ครับ
อุปสรรคไม่ได้ขึ้นอยู่กับงานที่ต้องแบกรับ แต่เป็นสุขภาพของแม่ที่ไม่ค่อยแข็งแรง
ก็เวลาไปช่วยทำงานแม่ก็ปวดแขนครับเพราะว่าแม่แขนหนักอยู่ด้วยครับ เพราะแม่บอกว่าปวดแขนผมก็เดี๋ยวผมทำเองครับแม่ไม่ต้องทำครับ
แค่นี้ก็แม่ล้มรถมาก็หลายปีแล้วนะเลยเขา ปวดอยู่ปานนั้นเลยแต่ว่าปวดตะมานมาก็มันปวด
อยากช่วยงานพ่อแม่ด้วยครับ เพราะว่าถ้าได้ช่วยงานพ่อแม่แล้วก็มีความสุขด้วยครับ แล้วก็ได้มีวิชา ได้ความรู้ด้วย
เบาไปละน้อย
ไว้หน้าบ้านแม่เดี๋ยวนะ
ได้ลูกได้ เบา
จ้า
ก้าวไปเอาหมีได้เมเดียวที่นึง
ได้ครับ
ครอบครัวไม่มีบ้านและที่ดินของตัวเอง มีเพียงบ้านหลังนี้ที่เจ้าของให้มาอยู่อาศัยได้ชั่วคราว
กะรีรนไปรีรนมากันก็บอกว่ามีบ้านอยู่หลังนึงเจ้าของก็ไม่อยู่ก็แม่เลยมาก็อยู่ก็ว่าได้ไหม ก็ว่าได้มาอยู่ตา3 ปี 4 ปีนี่แหละนี่ไม่มาอยู่หลังนี้
ก็ไม่มีค่าเช่าครับ อยู่ฟรีครับแต่ว่าต้องเสียค่าน้ำค่าไฟเองครับ
ความลำบากอาจไม่สิ้นสุดที่ความยากจน เพราะครอบครัวยังมียายวัยชราที่ต้องช่วยกันดูแล
ต้องรับปลาเลี้ยงมี ถ้าว่ามีงานคุยขี้เคยก็แม่ต้องไปเลขที่7ถ้าว่าอยู่เก๋ๆก็แม่กลับมาบ้านเมาข้าวยาย
เจออุปสรรคเข้ามาท้าทายบ้าง แต่ไม่ใช่ปัญหาที่ทำให้ล้มเลิกความตั้งใจ
ก็เรียนจบกันป.6 กะโบปีๆก็นั้น ก็ออกมาทำงานเหมือนกันเนี่ย ปีๆก็คิดเอาเอง เพราะว่าแม่ไม่มีเงินที่ส่งให้เขาเรียน
แม่เคยถามว่า ลูก จะเรียนต่อไหมผมว่าแล้วแต่แม่ครับถ้ามีแม่มีเงินให้ผมเรียนก็ผมจะเรียนกับแม่ ถ้าไม่มีเงินเรียนก็ผมก็จะไม่เรียนครับ บอกตัวเองว่าอย่าท้อนะสู้ต่อไปครับก็แบบนี้ครับ
หวังพึ่งเพียงเงินจากงานรับจ้างไม่ได้ บ่อยครั้งต้องอดมื้อกินมื้อ เอกจึงหาหนทางช่วยครอบครัวด้วยวิธีที่เขาเรียนรู้เอง
พ่อแม่บอกว่าไม่มีกับข้าวให้กินก็ผมว่าเดี๋ยวผมก็หาเงินมาซื้อแอมาแล้วก็เอามาฝึกหวาน ก็เมื่อกี้ฝนตก ก็กลับมาพักก่อนเพราะตอนนี้ฝนก็แรงแล้วก็แต่ก็จะไปหาต่อครับ ก็แต่ไหนก็ผมก็มาหาแถวนี้ครับ บางวันก็ได้น้อยครับ ก็วันนี้ได้ปลา2-3 ตัวแล้วก็เอาไปตำเก็บไว้ครับ ก็วันหลังก็มาอีกก็เอาไปสุมอีกครับ พอได้ตีแกงก็เอาไปแกงให้แม่แกงครับ ดีใจรู้สึกว่าวันนี้ครอบครัวของผมไม่อดแล้วไม่อดอยากแล้วครับ
เพราะใจไม่คิดยอมแพ้จึงเอาความขยันเข้าแลกไม่ว่างานไหนๆเอกก็พร้อมรับทำด้วยความเต็มใจ
พ่อแม่สอนให้อดทนแล้วก็ขยันทำงานครับ การทำงานนั้นเป็นสิ่งที่ดี เป็นที่ทำให้เรามีความรู้ด้วย
น้องเอกเนี่ยเป็นเด็กที่มีความรับผิดชอบสูง มีทักษะในเรื่องของอาชีพ เพราะฉะนั้นตรงนี้ ทำให้ผอ.เนี่ยคิดว่านักเรียนคนนี้น้องเอกเนี่ยควรได้รับการช่วยเหลือ
คุณครูเนี่ยเชื่อว่าการศึกษาเนี่ยจะเป็นใบเบิกทางหรือว่าจุดเริ่มต้นของการทำงานหรือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เด็กเนี่ยเลือกอาชีพแล้วก็มีอนาคตที่ดีได้ค่ะ
โครงการสานรักโดย AIS มอบทุนการศึกษาให้เอก เด็กชายเอกวัฒน์เขียวระยับ จนถึงระดับปริญญาตรีหรือเทียบเท่า และมอบทุนช่วยเหลือครอบครัว รวมทั้งมอบอุปกรณ์กีฬาให้กับโรงเรียนบ้านโหลเร็ดอำเภอศรีบรรพตจังหวัดพัทลุงด้วย
ก็ว่าก็มันเป็นตัวเป็นหลัก ความฝันของเมย์เมย์อยากได้เลยก็อยากสร้างให้เมย์ถูกสิ่ง
รู้แต่ว่าต้องมีความใฝ่ฝันครับ เราต้องไปถึงจุดหมายครับเราคิดว่าอย่างนั้นเราต้องให้ไปถึงอย่างนั้นครับ
เมื่อปี 2559 เรารู้จักเด็กชายในสวนยางที่ต้องร่อนเร่ตามตายายรับจ้างไปตามที่ต่างๆ วันนี้เขามีที่อยู่เป็นหลักแหล่งแล้วค่ะ
บ้านผมอยู่ในสวนยางครับ
อยู่ตรงนู้นค่ะ
บ้านเกิดของเบียร์อยู่จังหวัดชลบุรี แต่การแยกทางของพ่อแม่ทำให้เบียร์และน้องสาวต้องมาอยู่กับตายายตั้งแต่เล็ก และต้องย้ายที่อยู่ไปตามงานที่ตายายรับจ้าง
ย้ายมาหลายที่ครับ อยู่ที่สระแก้ว ชลบุรี แล้วก็ปราจีน ก็ย้ายมาเรียนอยู่ที่นี่ครับ ตามยายมากรีดยางครับ
เบียร์เห็นตายายทำงานในสวนยางตั้งแต่มืดยันสว่าง จึงอยากช่วยแบ่งเบา ทุกๆวันจะออกไปช่วยกรีดยางตั้งแต่ตี 4ถึง7โมงเช้า โดยมีเบลน้องสาวเป็นลูกมือช่วยหยอดน้ำกรด หลังจากเบียร์เข้าร่วมโครงการสานรักได้ 4 ปี พ่อพาเบียร์และน้องสาวมาอาศัยอยู่ที่บ้านญาติในอำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรี และไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนเบียร์ยังคงขยันและกตัญญูเช่นเดิม
ตอนนี้เรียนชั้นม.3 ครับ น้องเรียนชั้นม.1 ครับ แต่ก่อนก็คิดว่าแบบ เรียนจบแค่ม.3 ก็มาช่วยยายทำงานแค่นี้ครับ แต่พอมีโอกาสผมก็จะเรียนให้เท่าที่ผมจะเรียนได้ครับ ให้สูงที่สุดนะครับ ขอขอบคุณโครงการนะครับ ที่ช่วยให้ผมได้มีโอกาสเรียนสูงๆ แล้วก็ขอบคุณคนที่บริจาค เงินของมาให้ผมนะครับ ขอขอบคุณครับ
ถ้าเราทุกคนคือเครือข่าย เราสามารถเปิดโอกาสให้ชีวิตของเด็กๆดีขึ้นได้ พบเห็นคนเก่งหัวใจแกร่งบอกมานะคะที่แฟนเพจสานรักคนเก่งหัวใจแกร่ง และช่วยกันชมและแชร์เรื่องราวของเด็กๆ สวัสดีค่ะ